ไอ้ตรงป้ายรถเมล์อย่างเงี้ยบางทีรถมันเข้ามาเข้าวินอะไรเข้าป้ายอย่างเงี้ยมันก็จะติดพวกแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่สะดวกอ่าแล้วก็อันตรายกับผู้โดยสารด้วยบางทีเดินเดินไปขึ้นรถเมล์อะไรจะมีรถ
เพราะไอ้พวกรถรับจ้างไปจอดซ้อนไปจอดไว้รถเมล์เข้าไม่ได้ มันก็เลยทำให้รถข้างหลังจอดต่อไปเรื่อยๆ สามชั้นเต็มหมด
เสียงสะท้อนของประชาชนที่มารอใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะ เป็นปัญหาสะสมมาอย่างยาวนาน โครงการราชประสงค์โมเดลจึงเกิดขึ้นเพื่อจัดระเบียบการจราจร ยกระดับการรักษาความปลอดภัยบนท้องถนนให้มากขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนำร่องตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการดีเดย์การจัดระเบียบการจราจรที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ถนนราชประสงค์นะคะ ภาพที่เราเคยเห็นว่ารถแท็กซี่ที่จอดกินเลนกันสองเลนจนทำให้การจราจรติดขัดตลอดทั้งวันรวมไปถึงประชาชนที่อาจจะเดินบนท้องถนนนะคะ เพื่อขึ้นรถโดยสารเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการจอดรับส่งผู้โดยสารเพียงชั่วครู่เท่านั้นนะคะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่สามารถขึ้นรถโดยสารได้ตรงป้ายมากขึ้น รวมไปถึงสภาพการจราจรมีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ เครื่องมือสำคัญของราชประสงค์โมเดล คือการนำเอาระบบ เอ ไอ เข้ามาตรวจจับการกระทำผิดกฎหมายทางจราจรเป็นครั้งแรก โดยกรุงเทพมหานครได้พัฒนาระบบตรวจจับ ซึ่งหากมีรถเข้ามาจอดในที่ห้ามจอด กล้องจะตีกรอบรถและแผ่นป้ายทะเบียน และหากจอดเกิน สาม นาที รถจะถูกถ่ายภาพไว้และระบุเวลาตั้งแต่เข้าจอดถึงเวลาที่กำหนด จากนั้นจะส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งตำรวจจราจรกลาง และกรมขนส่งทางบก เพื่อออกใบสั่งรวมถึงการออกค่าปรับ ถือเป็นการยกระดับและปรับภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ที่หลายหน่วยงานโดยเฉพาะภาคเอกชน ทั้งสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ และห้างสรรพสินค้าบริเวณใกล้เคียง สมัครใจเข้าร่วมมือกัน พร้อมช่วยอำนวยความสะดวกจัดสถานที่จอดรถ สร้างจุด drop off จุดพักคอยของผู้โดยสาร ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจัดสรรพื้นที่เพิ่มเติมด้วย ขณะเดียวกันผู้ให้บริการรถสาธารณะเอง ก็ต้องปรับตัวเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหา ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการลดปัญหาการจราจรติดขัด
ผู้ประกอบการเนี่ยจะดูตรงไหนที่พอจะให้เป็นที่ drop off taxi หรือว่าที่จอดรถเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอาจจะที่จอดรถอาจจะไม่พอ แต่มีศูนย์การค้าไหนที่เหลืออยู่ ก็จะให้จอดเพิ่มนะคะ ก็ก็ช่วยกันจัดระเบียบในเรื่องของที่จอดรถด้วยค่ะ
แม้การเข้ามาจัดระเบียบในครั้งนี้จะช่วยให้การจราจรคล่องตัวเป็นระเบียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่แน่นอนว่าบรรดารถแท็กซี่รถรับจ้างต่างๆ ย่อมได้รับผลกระทบด้านรายได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากใช้พื้นที่บริเวณนี้รับส่งผู้โดยสารมาเป็นเวลานาน
ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ถ้าจัดระเบียบมาจริงๆก็ขอให้มันนะ ที่เขาจัดระเบียบมานั้นนะก็ ถ้ามันจะช่วยคลี่คลายปัญหาจราจรได้ผมก็ยินดีครับไม่มีปัญหา ก็เราก็ดูว่าจริงๆแล้วมันก็ผิดกฎหมายนะเนาะแต่ว่าเรามองดูการจราจรแล้ววันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมการจราจรดูทั่วไปแล้วมันไม่คับคั่งมันไม่ได้ติดอะไรเขาจอดพักชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้าเป็นรถติดหนักๆเราก็ไม่จอดอยู่แล้วครับก็วิ่งวนไปเรื่อยๆมันก็มีครับมันก็ต้องมีครับมันไม่ไม่จำเป็นต้องจอดอยู่กับที่หรอก
แม้ราชประสงค์โมเดลอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะ เพื่อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น ก่อนจะนำร่องขยายผลไปสู่การแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่อื่น แต่สิ่งสำคัญคือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จะต้องปฏิบัติงานอย่างจริงจัง บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรที่สะสมมาอย่างยาวนาน ซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย